สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Goodfood Channel วันนี้จะพามาทำไส้เผือกกวนสำหรับไส้ขนมกะหรี่ปั๊บแล้วก็ปั้นขริบนะคะ ที่มีโอกาสทำในวันนี้เพราะว่าทางเราก็ทำขนมกะหรี่ปั๊บแล้วก็ปั้นขริบขายอยู่นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถสอบถามมาได้นะคะสำหรับเผือกนะคะ ถ้าเกิดซื้อมาแล้วก็ต้องทำการแปรรูปเลยนะคะ ถ้าเก็บไว้นานจะทำให้เผือกเน่า ทางเราก็มีวิธีการเก็บรักษาเผือกให้อยู่ได้นานๆนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆทำครั้งเดียวยังไม่หมดนะคะ ค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็นำมาปอกเปลือกนะคะ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าตามคลิปนี่นะคะ เพื่อนๆ ถ้าเกิดทำไม่หมดนะคะ ก็ให้นำส่วนที่หั่นนะคะ แบ่งครึ่งใส่ถุงเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ จะทำให้เผือกอยู่ได้นานนะคะ ไม่เน่าไม่เสียนะคะ ส่วนเผือกอีกครึ่งหนึ่งเราจะนำไปกวนไส้ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ชมกันนะคะก็ให้เพื่อนๆนำเผือกส่วนที่จะใช้นะคะ ไปนึ่งให้สุกเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะครบ ยี่สิบ นาทีแล้วให้เพื่อนๆเช็คดูด้วยการนำส้อมมาจิ้มดูนะคะ ถ้าเกิดเนื้อนิ่มแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นนำไปเทใส่ชามใช้ทัพพีบดบดขยี้ขณะที่ยังร้อนอยู่นะคะ จะทำให้เผือกนิ่มแล้วก็ละเอียดง่ายมากค่ะ จากนั้นเราไปเตรียมส่วนผสมกันค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำมันพืช เกลือน้ำตาลทรายแค่นี้นะคะ เราจะไม่ใช้กะทิในการกวนไส้เผือกนะคะ เพราะว่าจะทำให้เผือกเสียง่ายค่ะ เราจะใช้แค่น้ำตาลน้ำมันเกลือแค่นี้นะคะ ทำให้เก็บได้เป็นอาทิตย์เลยค่ะ สองอาทิตย์ก็ได้อัตราส่วนจะบอกไว้ใต้คลิปนะคะจากนั้นนำไปผัดด้วยไฟกลาง เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ หรือจนกว่าเผือกจะแห้งนะคะเพื่อนๆเช็คดูโดยการใช้นิ้วแตะนะคะ ถ้าเกิดเนื้อเผือกไม่ติดนิ้วขึ้นมาก็แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นตักพักไว้ให้เย็นนะคะ